ครับ
อ๋อเหรอฮะ
คือวิธีอธิบายของคุณจุรินทร์นี่คนละชุดกับอาจารย์สุรชาตินะครับ
ครับ
ครับ
ไม่แล้วแหม ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงล่ะฮะคือตอนนี้เสียงข้างมากชนะแล้วใช่ไหมปลองดองผ่านแล้วรัฐธรรมนูญแก้ไขได้แล้ว
นั่น
อืม
ว่างั้น
น่ะสิครับ
อืม
นะคือคือข้อเท็จจริงมันไม่ได้สะท้อนอะไรออกมาอย่างนั้นเลยขณะที่เสียงข้างน้อยต่างหากที่ตรึง
ครับ
หลายๆเรื่องไว้ในสภาปลองดองก็ทำไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เก้าคนแค่นั้นฮะที่
ครับ
ครับ
ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญทำไม่ได้
ทำ อ่า
อืม
ฮะนี่คือเสียงข้าง เผด็จการเสียงข้างมากเหรอ
ครับก็น่าสนใจว่าวิธีคิดของพรรคประชาธิปัตย์ก็จะยังวนๆอยู่ในในคำอธิบายแบบนี้นะครับไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลง
ครับเป็นชุดความคิดเดิม
ในโลกปัจจุบัน
ครับ
ๆเวที
มีคุณจตุรนต์ฉายแสงด้วยนะฮะ
อ่าพี่อ่าคุณจตุรนต์ไป
คุณจตุรนต์ฉายแสงก็ยังยืนยันเรื่อง อำนาจของตุลาการเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขอบเขตขยายขอบเขตอำนาจตัวเองมากขึ้นและก็เชื่อด้วยว่าจะไม่ผ่าน
อืม
มาตราสองเก้าหนึ่งคือพูดง่ายว่าชี้ว่าสองเก้าหนึ่งเนี่ยมีผล
ครับ
ต่อการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและจะทำให้
อืม
มีสุญญากาศทางอำนาจเมื่อศาลรัฐธรรมนูญ บอกให้ ขอบเขตขยายขอบเขตไปสู่การเมืองแบบคือคือพูดง่ายว่าระงับการทำงานของรัฐบาล
ก็คือทำให้รัฐบาลไม่สามารถทำงานได้
อัน อันเนื่องมาจากรัฐบาลก็เป็นคนเสนอร่างกฎหมายนี้ด้วย
อืม
ฮะก็จะทำให้มีสุญญากาศ ทางการเมืองเกิดขึ้น
แล้วก็อาจจะมีการนำมาตราเจ็ด
ครับ
กลับมาอีกแล้ว
ครับอันนี้ก็เป็นมุมมองแบบคุณจตุรนต์ครับ
อืม